นี่คืออากาศข้างนอกนะ Yeah, inside, outside.
Quite good today. Just outside Khon Kaen.
ขอนแก่น56 นะ คือจะเป็นสีม่วง เออจะเป็นสีส้ม โอเค แล้วทีนี้มาดูในห้องนะ ใช้ตัว Smart Air ดูนะ จาก 56 นะ จะเหลือเท่าไหร่ อากาศเริ่มลดลงลดลง อันนี้คือใช้สำหรับในห้อง เปิดตลอดเลย 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง โอ้ทั้งวันอะเป็น Smart Air DIY 1.1 Quite down quickly too because on the room is a good air. ข้างในเนี่ยอากาศที่ดี
So AQI 4.
โอ้ four.
Is it similar to Norway <coughs> or Iceland or Denmark?
เหมือนนอร์เวย์เหมือนเดนมาร์กอะไรเงี้ยอากาศดี
What's the AQI in Bangkok today?
Maybe 100 up, I think.
So in the room it's 4.
Outside too, maybe 200 too.
<clears throat> That's the AQI.
อันนี้ AQI นะ อันนี้คือ PM 2.5 1
PM 2.5 micrograms per meter cubed. 1.
1 เองนะเนี่ย
What's the daily average for the World Health Organization?
คือไมโครกรัมก็จะเล็ก แต่ก็จริงๆมันสามารถเขาเรียกว่าอะไร สามารถดูได้ถึง 25 ไมโครQ
World Health Organization says 25 micrograms per day, no more.
yeah.
So we're at 1. And it's important because inside, very similar to outside.
นี่คือหนึ่ง
Okay.
Yeah, thank you baby. เพราะว่าคือของ Smart Air เนี่ย โคตรดีอ่ะ บอกตรงตัวนี้อ่ะแฟนใช้มาก่อนหน้านี้แล้วที่เมืองจีน แล้วก็ถือมาแบะไปกรุงเทพ แล้วก็ถือกลับมาที่ขอนแก่น ตัวนี้ก็คือเป็น DIY นะ สามารถสั่งซื้อได้เป็นของ Smart Air เป็นเขาทำวิจัยทำนั่นทำนี่ก็คือไม่ต้องไปซื้อเครื่องกรองอากาศแพงๆ คือใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้เหมือนกับพัดลมที่ดีๆ เขาจะมีการพัฒนาของเขา เขาจะใช้พัดลม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวฟิลเตอร์ ก็คือ ให้อากาศเข้าไปแล้วก็ผ่านกรองอากาศมาจากทางนี้ ก็จะดูได้เลยว่าเฮ้ยเครื่องกรองอากาศตรงนี้คือมันจะออกดำๆถ้าใช้นานไปมันจะดำปี๋เลย อันนี้คือเครื่องกรองอันนี้คือที่กรองที่แบบใหม่คือขาวใหม่เลย อันนี้คือยังไม่แกะเลยด้วยซ้ำอันนี้เป็นของ Canon ก็คือจริงๆ แฟนเรามีตัว Canon ตัวหนึ่งตัว Canon ก็จะแพงกว่า แต่ตัวนี้คือเป็น DIY คือการใช้พัดลม แล้วก็กรองผ่านหน้าตัวกรองอากาศ คือสำหรับคนที่งบไม่ได้เยอะ คือตัวเนี้ยตัวเครื่องเนี่ยน่าจะประมาณ1,000กว่าบาท ประมาณ1,200 1,300มันมีทั้งแบบดอลลาร์ทั้งของจีน เขาก็จะมีเขาทำวิจัยเพราะว่าเขาใช้อยู่ในที่ประเทศจีนเลยแหละ ตัวนี้คือเป็นตัวที่ถูกที่สุดแล้วก็ดีก็คือไม่เปลืองแค่เราเปลี่ยนหน้าฟิลเตอร์ก็คือหน้าเครื่องกรองใหม่
HEPA filter.
HEPA filter คือหน้าเครื่องกรองอากาศเนี่ยคือเราสามารถเปลี่ยนได้คือ however them use it
1,000 hours.
1,000 hour คือเป็นชั่วโมงนะ คือเปิดนะ
We recommend changing the HEPA every 4 months if you use it for 8 hours a day.
นี่ Every 4 months ก็คือ 4 เดือนสามารถเปลี่ยนครั้งหนึ่งได้ คือเราเปิดแล้วก็จะอยู่ในห้องได้เลย ก็คือสามารถกรองอากาศได้ ใครที่อยู่กรุงเทพแล้วสนใจเนี่ย
It traps the 2.5. It traps the 2.5 in here. This one is about 3 or 4 months old. This is a new one.
New one ใช่ อันนี้คืออันใหม่ อันนี้คืออันเก่าที่ใช้มานานมากแล้ว
So instead of the 2.5 going into your lungs, it goes into this filter.
คือถ้ามันจะเข้าไปหาเราอ่ะ มันจะมาเข้ามาทางนี้ก่อน ถ้าเปิดในห้องเนี่ย อันนี้คือพัดลมอย่างดี แล้วก็เบา ตัวนี้จะเบา แล้วก็ไม่หนัก แต่ตัว Canon เนี่ยจะใหญ่มาก แล้วก็หนักมาก แล้วก็พกพายาก มันเป็นแบบ เป็นคล้ายๆเหมือน เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเครื่องเป่าอากาศอะประมาณนั้นมันจะใหญ่ แต่ตัวนี้ก็คือเป็น DIY จะดีมาก แล้วก็ราคาถูกที่สุด ก็สามารถเปลี่ยนเครื่องกรองได้ ใครที่อยู่ในกรุงเทพหรืออะไรก็หาเครื่องกรองแบบนี้อยู่ในห้องไว้น่ะดีที่สุด เพราะว่า PM2 PM 2.5 เนี่ย ก็คือมันจะแบบทำให้เราเขาบอกว่าแฟนเราบอกนะว่า เออ มันจะสามารถทำให้เราอ่ะเป็นเขาเรียกว่าหลอดเลือดในหัวใจได้คือเกือบ 80%อ่ะจะเป็นเกี่ยวกับหัวใจ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ lung ก็คือแบบระบบหายใจปอดอะไรเงี้ยเขาจะมีสเกลออกมาให้ดู เนี่ยเห็นไหมในห้องก็จะอากาศดีมากๆ เราไม่ได้เป็นตัวแทนขายนะ แต่ว่าเราใช้ตัวนี้แล้วแฟนเราก็ใช้แบรนด์นี้มาตลอด มีตัวนี้ตัว DIY กับตัว Canon ตัว Canon นี่อยู่บ้าน อันนี้คือในห้องคือมันสามารถใช้ได้ตลอดเลยอะตลอด
15 square meter room.
15 40
No, 15 square meters.
อ๋อ 15 square meter ตัวนี้เนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่บ้านเราจะมีตัวแคนนอนตัวนี้จะตัวใหญ่ก็ประสิทธิภาพก็ดีกว่า แต่ตัวนี้ตัวเล็กแล้วก็เบาก็ประสิทธิภาพก็ใกล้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 เคียงกันอ่ะเออก็คือสามารถprotect PM 2.5 ได้ ก็คือใครอยากสั่งซื้อมันจะมีลิงก์อยู่นะ เราไม่แน่ใจว่าลิงก์มันอยู่ไหน เดี๋ยวนี่ อันนี้คือเว็บไซต์ อันนี้ของที่เมืองจีนนะ เดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ให้ มันจะมีของที่เมืองนอกด้วย สามารถสั่งได้ตัวนี้ถามว่าดีไหม ก็ดีนะ บอกมาตรงคือดีกว่าไปซื้อแบบ 4-5 หมื่น จริงๆ เราเคยเห็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็นขายตรงอ่ะเกือบ50,000เลยนะ เครื่องกรองอากาศแล้วก็ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์แบบ เป็นเครื่องถังใหญ่เลย คือไม่สามารถพกพาไปไหนได้ แต่ตัวนี้สามารถพกพาไปได้ด้วย ใครที่อยากได้เครื่องกรองอากาศดีๆเราแนะนำตัวนี้ดีจริงๆ เพราะแฟนเราก็ใช้อยู่ แล้วแฟนเราก็เป็นคนที่sensitive เกี่ยวกับ อากาศมากเหมือนกัน ก็คือพวก แกจะรู้ว่าถ้าวันไหนอากาศไม่ดีแกจะเจ็บคอแล้วก็ <coughs> ไอตลอดอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้เลย ก็คือใครที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยมักจะมีตัวนี้ไว้ดีที่สุด เพราะว่าเด็กๆ เด็กเล็ก เด็กแดงผู้ใหญ่ก็สามารถป่วยได้นะจ๊ะ โอเค ยังไงก็ใครอยากได้หรือว่าใครสนใจ เดี๋ยวเราจะติดลิงก์ของเว็บไซต์ของบริษัทเขาไว้ให้นะ เพราะว่ามันก็ มีหลายที่มีทั้งจีนมีทั้งที่อเมริกาด้วยมั้งถ้าเราจำไม่ผิด เดี๋ยวยังไงก็จะกด เดี๋ยวจะเอาลิงก์ลงให้นะ โอเค ไปแล้ว รักษาสุขภาพด้วยนะ อากาศช่วงนี้เป็นมลพิษ ควัน แล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมาก โอเค รักทุกคนนะ